อุปกรณ์เสริมที่หลายคนหลงลืมนะครับคือตัวปลายกระบอกปืนตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นแบบทำเรืองแสงได้นะครับนี่เลยนะครับสามารถใส่ได้นะครับรองรับหลายตัวมากนะก็คือมีเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองเบอร์สิบสามนะครับเรียงตามนี้เลยนะครับก็คือสามารถใช้ด้วยกันได้นั่นเองเนาะตัวนี้คืออะไรนะครับมันจะทำหน้าที่เป็นไฟกระพริบปิ๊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 บแบบนี้มีสีสีเนาะก็คือเราสามารถจะเปลี่ยนสีได้นะครับเราชอบสีไหนก็เลือกเลยเราอยากได้ให้มันเหมือนนี่นี่สีส้มๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับอันนี้เบอร์สิบสามนะครับเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบไฟฟ้า เออรัวๆแบบนี้เลยปรับโหมดได้นะครับเป็นโหมดชักยิงได้นะครับไม่มีโหมดเอ่อ semi นะ semi หมายถึงปักปักปักทีละนัดเงี้ยไม่มีนะครับก็คือถ้าจะเป็นโหมดทีละนัดจะเป็นชักยิงนะครับแล้วก็อีกเอ่อโหมดหนึ่งก็คือ automatic เลย แบบนี้นั่นเองนะตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับก็มีจุดดงจุดแดงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับคือถ้าเราไม่ชอบนะครับเราก็สามารถถอดออกได้เอาออกไปเลยเลเซอร์นี่ก็เหมือนกันนะครับก็คืออันนี้แถมให้นะในกล่องมีให้เลยนะครับไม่ต้องทำการหาเพิ่มอะไรก็มีให้เนี่ยอันนี้คือเลเซอร์เนาะก็มีให้ก็ถอดออกได้เหมือนกันนะครับไม่ชอบก็ถอดออกแบบนี้เลยนะครับมันให้มาเป็นอย่างนั้นแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ magazine นะครับไม่ชอบ magazine ใหญ่เลยพี่ทำไงดีผมอยากได้ magazine แบบยาวๆแบบนี้ได้ไหมได้นะครับหรือเอาไปมากกว่านั้นเลยก็ได้เนาะเป็น magazine แบบปกตินะก็คือแบบเล็กๆแบบนี้พอดีปืนนี่ก็มีเหมือนกันให้ในกล่องเลยทั้งสามแบบนะครับไม่ต้องไปสรรหาจะเอาแบบยาวจะเอาแบบสั้นจะเอาแค่นั้นแค่นี้ได้หมดเลยเนาะทีนี้ปัญหาหลายคนชอบถามคืออะไรก็คือผมเอาแล้วนะครับผมจะเอาไม่เอาพวกนี้ได้ไหมเอาแม็กสั้นอย่างเดียวราคาจะได้ถูกลงไม่ได้มันเป็นเซตของมันเนาะจะมาตัดทอนนั่นนี่นู่นออกเพื่อให้ราคามันถูกลงทำไม่ได้โอเคไหมเข้าใจเนาะส่วนอันนี้ไม่ได้ไปในเซตนะครับจะต้องทำการ add on เพิ่มนะครับสมมุติเซตปกติเนี่ยไม่มีอันนี้ให้เนาะมันจะได้เป็นอันนี้กระบอกปลายปืนแบบเก็บเสียงไม่มีไฟเป็นอันนี้เลยรูโบโบแบบนี้เลยนะครับปกติเนาะได้ไปนะครับเวลาใส่ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาอย่างนี้ เสียงดังนะ ไม่ได้เก็บเสียงอะไรเลย ก็จะมีความป้อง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 นิดนึงแต่ถ้าเราใส่กับอันนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้มีแสงนะครับทำงานเป็นเซ็นเซอร์ก็คือลูกวิ่งผ่านก็จะมีไฟปิ๊บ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 แบบนี้นั่นเองนะครับพอเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่นะครับถ้าต้องการนะครับแคปหน้าจอเอาแคปเลยนะครับแคปแล้วบอกว่าเอาตามนี้เลยพี่เอาเซตนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคสำหรับสามตัวสี่ตัวเนาะคือเบอร์สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนาะสี่ตัวใช่ไหมโอเคสี่ตัวนี้นะครับความแรงเท่ากันข้างในเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันคือตัวเดียวกันต่างกันแค่หน้าตาเท่านั้นเองนะคะใครที่ชอบตัวไหนนะครับเลือกได้เลยบางคนชอบเป็นก๊อกเนาะชอบสีดำแดงชอบสีน้ำเงินนะครับชอบสีดำเอาเลยเลือกตามสบายนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับอันนี้คือสิบสามนะจะแตกต่างกับเพื่อนนิดนึงจริงๆอีกตัวหนึ่งนะครับเบอร์ยี่สิบเก้า Desert Eagle นะครับก็มีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นทรงเดียวกันความแรงเท่ากันทุกประการเลย ทำงานแบบนี้เลยนะครับ ความแรงก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส นะครับ มากสุดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เอฟ พี เอส ถามว่าแรงไหมคำตอบเลยไม่แรงนะครับ ถือว่าพอเบาแบบพอพอเล่นได้น่ารักน่ารักสนุกสนานนะครับ แต่ถ้าคาดหวังความแรงไม่แนะนำเลยนะครับ เอาไว้สำหรับเด็กเล่นเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ อ่านในที่คอมเมนต์หรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ